Ladies and gentlemen, go!
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงบ่เห็นหน้าอย่าเฝ้าหนีคือปลาไก่ทาเด้อพะนางเอ๋ยฝากแต่เสียงส่งมาครับหน้าหนุ่มมอดเมืองชุมแพเอาไว้บ้านย่านเปียงแปงผู้เพิ่นฟังสละครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่กับช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพครับ โดยน้องไซลาหนุ่มมอดเมืองชุมแพดำเนินรายการอยู่ตรงนี้นะครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องย้อนวันและเวลาครับกลับไปเบิ่งการตั้งบ้านสร้างเมืองของจังหวัดต่างๆในเขตภาคอีสานบ้านของเฮาครับ มื้อนี้เป็นคิวของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ดินแดนแห่งเมืองปราสาทหินทินภูเขาไฟผ้าไหมกระสวยสวยครับรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬาตัวเพิ่นว่าเมืองบุรีรัมย์ก็ได้ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทั้งบุรีรัมย์ตอนนี้คงจะเฝ้าติดตามเบิ่งประวัติความเป็นมาในการสร้างบ้านสร้างเมืองของบุรีรัมย์บ้านเจ้าของอยู่เนาะพี่น้องเนาะ และเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาแหละครับนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอพี่น้องบ้านเฮาติดตามชมติดตามฟังประวัติความเป็นมาในการก่อบ้านสร้างเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ผมพาพี่น้องย้อนไปในปีพ.ศ. 2319 ครับ ซึ่งตอนนั้นก็ตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชของกรุงธนบุรีครับ กรมการเมืองนครราชสีมาเพิ่นมีใบบอกเขามาว่าพระยานางรองครับเพิ่นคิดก่อการเป็นกบฏร่วมกับเจ้าโอเจ้าอินและก็อุปหาสเมืองจำปาสัก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพิ่นจึงได้โปรดเกล้าให้เจ้าพระยาจักรีเป็นแม่ทัพไปปราบจับตัวเอาพระยานางรองเนี่ยมาประหารชีวิตซึ่งในการยกทัพไปเทื่อนั้นก็มีการสมทบกับทัพของเจ้าพระยาสุรศรีแหละครับ ซึ่งหลังจากจับตัวแล้วก็ประหารชีวิตของพระยานางรองแล้วเพิ่นก็ได้พากันคุ้มทัพไปยังหัวเมืองฝ่ายเหนือ ยกไปตีเมืองจำปาสักเมืองโขงและเมืองอัตตปือได้ทั้งสามเมืองเลยล่ะครับ และก็ได้ทรงประหารชีวิตเจ้าโอเจ้าอินและก็อุปหาสเมืองจำปาสักพร้อม นอกจากนั้นแล้วก็ได้เกลี้ยกล่อมหัวเมืองต่างๆที่อยู่ละแวกใกล้เคียงครับให้เขามาสวามิภักดิ์กับกรุงธนบุรี โดยประกอบไปด้วยเมืองเขมรป่าดงเมืองตะลุงเมืองสุรินทร์เมืองสังขะเมืองขุขันธ์ รวบรวมผู้คนตั้งชุมชนขึ้นนะครับพี่น้องครับ และต่อมาในปีพ.ศ. 2350 ครับบัดที่นี้มาตรงกับช่วงสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์แล้ว เป็นช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่หนึ่ง เพิ่นจึงทรงโปรดเกล้าให้ตั้งเมืองขึ้นในเขตชุมชนดังกล่าว เอิ้นว่าเมืองแปะนะครับ เมืองแปะต่อมาก็สิได้ตั้งเป็นเมืองบุรีรัมย์นี่แหละครับ แล้วก็ให้บุตรเจ้าเมืองพระไทยสมันครับ แห่งพุทธไทยสงฆ์เนี่ยเป็นเจ้าเมืองคนแรก และก็ให้นามเจ้าเมืองว่าพระยานครภักดีครับ เป็นผู้ปกครองชาวเขมรป่าดงชาวลาวและก็ชนเผ่าอื่นๆ ซึ่งพื้นเพของเจ้าเมืองแปะคนแรกนี่นะครับ เดิมก็มีนามว่าเพียเหล็กสะท้อนนะครับ ซึ่งเพิ่นก็เป็นบุตรของเพียปากสี หรือว่าพระยาเสนาสงครามเจ้าเมืองพุทธไทยสงฆ์คนแรกนั่นแหละครับ ซึ่งกันไล่ไปไล่มาอีหลีแล้วนะครับ เครือญาติวงศ์ตระกูลของบ่ว่าสิเป็นเพียเหล็กสะท้อน ซึ่งเพิ่นเป็นลูกของเพียสีปากนี่ครับ อันเพียสีปากนี่ก็เป็นบุตรของท้าวพรเด้ครับท้าวพรเป็นผู้ใดบัดนี้ครับ ซึ่งท้าวพรเองเนี่ยครับ เพิ่นก็ได้เป็นลูกของเจ้าเสี่ยงครับ เจ้าเสี่ยงเพิ่นเป็นเจ้าเมือง อดีตเพิ่นเป็นเจ้าเมืองสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเจ้าเสี่ยงเนี่ยนะครับ เพิ่นก็เป็นลูกหลานสืบสายมาจากเจ้าแก้วมงคลครับพี่น้องครับ ซึ่งเจ้าแก้วมงคลก็คือเป็นเจ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่มาก ในเขตละแวกแถวนั้น คือเจ้าแก้วมงคลเนี่ยเพิ่นเป็นเจ้าเมืองธงศรีภูมิท่านแรก มีเชื้อสายสืบมาจากราชวงศ์ล้านช้าง อันเป็นปฐมบรรพบุรุษของเจ้าเมืองในเขตภาคอีสานหลากหลายหัวเมืองนำกันเด้ครับ ซึ่งหัวเมืองสำคัญสำคัญที่ได้มีการบันทึกไว้เนี่ยนะครับก็ประกอบไปด้วยสักประมาณ 20 หัวเมืองนำกันบ่ว่าสิเป็นเมืองสุวรรณภูมิ เมืองร้อยเอ็ด เมืองชลบทวิบูลย์เมืองขอนแก่น เมืองมหาสารคาม เมืองศรีสะเกษเมืองโกสุมพิสัย เมืองกันทรวิชัย เมืองวาปีปทุม เมืองหนองหาน เมืองโพนพิสัย เมืองพุทธไทยสงฆ์เมืองเกษตรวิสัย เมืองพนมไพร เมืองทวัดบุรี เมืองพยัคฆภูมิพิสัย เมืองจตุรพักษ์พิมาน เมืองนันทบุรี หรือว่าจังหวัดน่านนะครับ รวมไปถึงเมืองรัตนบุรี เมืองเดชอุดม เมืองราศีสไลย เมืองรัตนวาปี เมืองสนม เมืองประชุมพนาไลหรือว่าเมืองปากสั้นแขวงบริคำไส้ของสปป.ลาวนั่นแหละครับพี่น้องครับ ซึ่งเครือญาติของเจ้าแก้วมงคลนี่โอ้เรียกได้ว่า คันแม่นย้อนไปเนาะตั้งแต่ยุคนั้นก็ถือว่าเพิ่นส่งลูกส่งหลานไปตั้งบ้านตั้งเมืองไปขยายเมืองในเขตอีสานบ้านเฮาแล้วก็รวมไปถึงภาคเหนือบางจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย ซึ่งถ้าผมย้อนกลับไปถึงเจ้าเมืองแปะคนแรกนะครับ ซึ่งมีการแต่งตั้งขึ้นมาก็คือเป็นพระยานครภักดีเนี่ยครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นรุ่นเหลนๆครับ เป็นรุ่นเหลนของเจ้าแก้วมงคล เจ้าเมืองธงศรีภูมิ ซึ่งเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเขตอีสานตอนกลางณตอนนั้นนะครับ พี่น้องครับ อันนี้เว้าแบบรวบยอดสู่กันฟัง ซึ่งบัดที่นี่ต่อมาครับพญานครภักดีเจ้าเมืองแปะหรือว่าเมืองบุรีรัมย์ท่านแรกนี่ครับนอกจากที่ผมบอกว่าเพิ่นได้สืบเชื้อสายมาจากเจ้าแก้วมงคลจากเมืองธงศรีภูมิ และก็เป็นบุตรชายของพระเสนาสงครามแห่งเมืองพุทธไทยสงฆ์ท่านแรกนี่นะครับ นอกจากนี้แล้วเครือญาติของเพิ่นอย่างที่ผมได้เว้าผ่านไปก็คือได้ไปปกครองเมืองต่างๆในเขตอีสานบ้านเฮากว่า20หัวเมืองนำกันนะครับพี่น้องครับ บัดที่นี้ต่อมาในปีพ.ศ. 2370 ครับเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์เป็นกบฏครับ ได้ให้เจ้าราชวงศ์ยกกองทัพมากวดตอนผู้คนและกระเสบียงอาหารแถบเมืองพุทธไทยสงฆ์เมืองแปะเมืองนางรอง ฝ่ายพญานครภักดีหรือหงส์ครับ ซึ่งเพิ่นก็เป็นบุตรชายของพระยานครภักดีท่านแรกที่ผมได้กล่าวมาเมื่อกี้นี่แหละครับ เพิ่นได้นำราษฎรออกไปต่อสู้กับกองทัพเจ้าราชวงศ์ของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทน์นี่ครับอย่างองอาจกล้าหาญ เมื่อต่อสู้ไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับสู้บ่ไหวครับ เพิ่นก็จึงพาผู้คนส่วนหนึ่งหลบหนีออกหนีจากเมืองแปะไปที่เมืองพุทธไทยสมัน แต่ทหารลาวนี่ตามไปจับตัวเพิ่นจนทันครับอยู่ที่ช่องเสม็ดครับช่องเสม็ดนี่เป็นช่องเขาที่อยู่บริเวณทางออกไปทางเมืองกัมพูชานั่นแหละครับ บัดที่นี่หลังจากจับตัวเพิ่นแล้ว ทหารลาวก็ได้นำตัวพญานครภักดีครับหรือว่าหงส์ครับและก็ครอบครัวของเพิ่นเนี่ยจับไปให้กับเจ้าราชวงศ์แล้วถูกควบคุมตัวไว้ที่เมืองธงศรีภูมิในเขตของจังหวัดร้อยเอ็ดครับซึ่งณตอนนั้นเจ้าราชวงศ์เพิ่นตั้งทัพอยู่เมืองนั้นพอดี แต่บัดที่นี่พระยานครภักดีหรือหงส์เนี่ยครับและก็ครอบครัวที่ถูกคุมตัวไปเนี่ย ได้พากันฮึกเหิมสู่จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้อีกเทื่อนึงเพื่อที่จะทำการหลบหนีครับ แต่กะบ่สามารถที่จะเอาชนะได้ครับ จึงถูกทหารจากฝ่ายลาวนั้นฆ่าตายจนเบิดเลยครับพี่น้องครับ บาดที่นี่ต่อมาหลังจากที่กองทัพหลวงของไทยได้ยกทัพไปปราบเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์จนแตกพ่ายได้เรียบร้อยแล้วก็ได้แต่งตั้งให้หลวงปลัดซึ่งเป็นบุตรชายของพระยานครภักดีหรือหงส์นี่ครับเป็นผู้รั้งตำแหน่งเจ้าเมืองแทนผู้เป็นพ่อล่ะครับพี่น้องครับ ก็ถือได้ว่าเป็นวีรกรรมที่กล้าหาญชาญชัยและก็น่ายกย่องสำหรับเจ้าเมืองที่บ่ได้ยอมศิโรราบต่ออริราชศัตรูครับแม้ว่ากองกำลังเจ้าของสิน้อยปานใดก็ตามสร้างแต่ว่าก็ลุกขึ้นต่อสู้อย่างห้าวหาญนะครับพี่น้องครับ บาดที่นี่ต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเมืองนะครับซึ่งจากเมืองแปะเมืองเดิมเนี่ยครับก็ได้เปลี่ยนมาเป็นเมืองบุรีรัมย์ บาดเวลาล่วงมาฮอดปี 2433 บัดนี้ครับก็ได้มีการประกาศเรียกชื่อข้าหลวงกำกับหัวเมืองทั้งสี่ขึ้นโดยแยกเมืองบุรีรัมย์เนี่ยไปขึ้นกับลาวฝ่ายเหนือและพ่วงไปด้วยเมืองนางรองซึ่งเมืองนางรองนี่ขึ้นอยู่กับบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับขณะที่เมืองพุทธไทยสงฆ์เมืองตะลุงยังคงสังกัดอยู่ที่เมืองนครราชสีมาคือเก่า บัดครั้นเมื่อถึงสมัยของพระยานครภักดีหรือว่าทองดีครับ ซึ่งเป็นบุตรหลวงปลัดหรือเจ้าเมืองแปะคนที่3ครับ เป็นเจ้าเมืองบุรีรัมย์คนสุดท้าย ก่อนสิได้มีการเปลี่ยนตำแหน่งคำว่าเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง นอกจากนี้พญานครภักดีหรือว่าทองดีนี่ครับ เพิ่นก็ยังได้รักษาการเมืองนางรองไปพร้อมๆกันพร้อมนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ได้เล่าปีพ.ศ. 2440 จนฮอดปี 2441 ครับ เมืองบุรีรัมย์ได้กลับมาขึ้นตรงกับมณฑลนครราชสีมาคือเก่า และก็ได้เอิ้นชื่อว่าบริเวณนางรอง ซึ่งประกอบไปด้วยเมืองบุรีรัมย์นางรอง รัตนบุรี ประโคนชัย และพุทธไทยสงฆ์ ภายหลังยุบตำแหน่งเจ้าเมืองเป็นผู้ว่าราชการเมือง มีพระรังสรรค์สารกิจหรือเลื่อนครับ เป็นผู้ว่าราชการเมืองท่านแรก ส่วนปีพ.ศ. 2442 มีประกาศเปลี่ยนชื่อในคราวนี้ให้เปลี่ยนชื่อจากบริเวณนางรองเป็นเมืองนางรอง มีฐานะเป็นเมืองจัตวา ตั้งที่ว่าการอยู่ที่เมืองบุรีรัมย์แต่ได้ตราตำแหน่งเป็นผู้ว่าการนางรอง ซึ่งบัดนี้ต่อมากระทรวงมหาดไทยจึงได้ประกาศเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองบุรีรัมย์และเปลี่ยนตาตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการเมืองบุรีรัมย์ตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2444 เป็นต้นมาล่ะครับพี่น้องครับ บัดนี้ถึงปีพ.ศ. 2450 ครับ กระทรวงมหาดไทยได้ปรับปรุงหัวเมืองในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้เป็นมณฑลนครราชสีมา ซึ่งก็ประกอบไปด้วย 3 เมือง 17 อำเภอ คือเมืองนครราชสีมามีอยู่ 10 อำเภอ เมืองชัยภูมิประกอบไปด้วย 3 อำเภอ และบุรีรัมย์เนี่ยประกอบไปด้วย 4 อำเภอครับ ซึ่ง 4 อำเภอนี้ก็ประกอบไปด้วยนางรอง พุทธไทยสงฆ์ ประโคนชัย รัตนบุรี ซึ่งเดี๋ยวต่อมารัตนบุรีก็ได้ไปขึ้นตรงกับสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ บัดนี้ต่อมาครับได้มีการตราพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารแห่งราชอาณาจักรสยามขึ้นในปีพ.ศ. 2476 ได้ทำการยุบมณฑลนครราชสีมา จัดระเบียบบริหารราชการส่วนภูมิภาคออกเป็นจังหวัดและอำเภอ เมืองบุรีรัมย์จึงมีฐานะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเด้อครับพี่น้องครับ ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยครับพี่น้องครับอาณาเขตกับกว้างใหญ่ไพศาลคือกันนี่ก็ได้เป็นดินแดนประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ ในฝ่ายกำของจังหวัดบุรีรัมย์ครับด้านทิศเหนือเพิ่นติดกับจังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดสุรินทร์ฝ่ายกำทางทิศตะวันออกติดกับจังหวัดสุรินทร์เบี่ยงทิศใต้ติดกับจังหวัดสระแก้วและประเทศกัมพูชา ส่วนเบี่ยงทางทิศตะวันตกติดกับจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นแหละครับพี่น้องครับ คำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์เพิ่นเว้าไว้จังซี่ครับว่า เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬาครับ นี่คือคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนการปกครองเพิ่นได้แบ่งออกเป็น 23 อำเภอนำกันครับ ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอเมืองบุรีรัมย์ อำเภอนางรอง อำเภอประโคนชัย อำเภอพุทไธสง อำเภอลำปลายมาศ อำเภอสตึก อำเภอกระสัง อำเภอละหานทราย อำเภอบ้านกวด อำเภอหนองกี่ อำเภอคูเมือง อำเภอปะคำ อำเภอหนองหงส์ อำเภอนางโพ อำเภอพลับพลาไชย อำเภอห้วยราช อำเภอโนนสุวรรณ อำเภอชำนิ อำเภอโนนดินแดง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอบ้านด่าน และอำเภอแคนดงครับพี่น้องครับ ซึ่งจากอำเภอเพิ่นก็ได้แบ่งเขตการปกครองในส่วนของตำบลออกเป็น 188 ตำบล 2,546 หมู่บ้านนำกันครับ สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ ส่วนการปกครองขององค์กรการปกครองท้องถิ่นในจังหวัดบุรีรัมย์นั้น เพิ่นแบ่งออกเป็น 209 แห่งตั๊วครับ ประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนึ่งแห่ง เทศบาลเมืองสองแห่ง เทศบาลตำบล 51 แห่ง องค์การบริหารส่วนตำบลอีก 155 แห่งนำกันครับพี่น้องครับ นั่นคือประวัติความเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าข้อมูลส่วนใดส่วนหนึ่งที่ผมนำเสนอไปนั้น มีการตกหล่นผิดพลาดประการใด ทางช่องมิสเตอร์มอสเมืองชุมแพต้องกราบขอประทานอภัยพี่น้องมา ณ จุดนี้พร้อมกันแล้วกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ครับ ติดตามกันต่อว่า ผมสินำเสนอประวัติความเป็นมาของจังหวัดใดในเขตอีสานบ้านเฮา หรือเรื่องราวใดๆ ที่จะเกิดขึ้นในเขตอีสานบ้านของเฮา ก็ฝากพี่น้องบ้านเฮากดติดตามกัน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แนะนำคนอื่นเขาไปให้ได้ทราบ ให้ได้ฮู้ถึงประวัติความเป็นมาของจังหวัดต่างๆ ล่ะครับพี่น้องครับ โอกาสนี้ผมสิได้กราบลาพี่น้องไปก่อน โชคดีมีความสุขทุกท่าน โอกาสหน้าฟ้าใหม่พ้อกัน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ